ลูกพี่ลูกพี่ วันนี้สิริอารมณ์ดี มีเรื่องขำๆจะเล่าให้ฟัง
เล่ามาเลยสิริ ลูกพี่กำลังอยากฟัง
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่กินกันมานาน แต่สามีไม่เคยพาไปเที่ยวสวรรค์เลย มีอยู่วันหนึ่งภรรยาฝันจึงเล่าให้สามีฟังว่า เมื่อคืนฉันฝัน ได้มีอะไรกับคุณ แล้วเห็นผู้ชายผิวดำรูปร่างกำยำ ยืนโบกสะบัดธงไปมาอยู่ปลายเตียง ฉันอยากให้ฝันเป็นจริงจังเลย สามีอยากเอาใจภรรยาจึงยอมทำตาม พอถึงเวลาเขาก็เข้านอนกับภรรยา โดยมีผู้ชายผิวดำ รูปร่างกำยำยืนโบกธงอยู่ปลายเตียง ทำได้แค่ครู่เดียวภรรยาบอกสามีว่า คุณลองสลับหน้าที่กับเขาสิ ฉันดูแล้วเขาน่าจะโบกธงไม่เป็น เพราะฉันไม่รู้สึกอะไรกับคุณเลย พอสลับหน้าที่กับหนุ่มผิวดำคนนั้น ภรรยาของเขา ร้องตะโกนว่า มีความสุขที่สุด สามีได้ยินภรรยาบอกอย่างนั้น จึงตะคอกใส่ชายหนุ่มผิวดำว่า เอ็งโบกธงไม่เป็น มันต้องแขนตึงแบบนี้ถึงจะถูก